นะครับคู่นี้ครับ
แม่29 กับ 31 นี่ไม่ห่างกันเลยนะครับ168แต่ว่า181นี่ครับ
โอ้โหกลับมาแล้วแม่แต่ว่าโอ้ย
อ้า
ลงไปเองครับ
ว ไหวหรือเปล่าแล้วรีบลุกครับนี่ครับ ไม่น่ารอดแล้วครับดูทรงแล้วไม่น่าไหวครับหนักจริงๆครับ
โอ้โหงัดอัปเปอร์คัตแต่ว่าไปโดนของปกรณ์ก่อนนะครับ
โอ้โห ตะเกียกตะกายขึ้นมาครับโอ้โห แล้วนิ่งอยู่แล้วครับเจ้าปาล์มปกรณ์นี่แม่ ยังงงอยู่ครับเจ้าตัวแม่เหมือนจะงงตัวเองเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห โอ้โหหมัดเร็วมากจริงๆครับเดี๋ยวต้องไปดูภาพช้าแล้วครับ
แม่ดูครับยังงงๆอยากจะถามคุณหมอคณิตว่าผมโดนอะไรครับ ผมอยู่ตรง
ครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเจอข้อซ้ายครับเจอข้อซ้ายไปบริเวณกกหูครับ ในขณะที่ตัวเองอัปเปอร์คัต
นี่ครับมาแบบอัตโนมัติจริงๆครับสัญชาตญาณของนักสู้ครับ ดูครับขนาดหมัดมันค้างอยู่ข้างหน้าครับโอ้เคาะสั้นๆนิดเดียวครับ เต็มกรามเลยครับแล้วรีบรุกเกินไปครับดูครับ ด้วยความตกใจเลยครับแม่นี่ครับ โอ้โหดูครับดูท่าร่วงครับ นี่ครับจริงๆนอนฟังกรรมการนับถึง4
ครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเจอข้อซ้ายครับเจอข้อซ้ายไปบริเวณกกหูครับ ในขณะที่ตัวเองอัปเปอร์คัต
นี่ครับมาแบบอัตโนมัติจริงๆครับสัญชาตญาณของนักสู้ครับ ดูครับขนาดหมัดมันค้างอยู่ข้างหน้าครับโอ้เคาะสั้นๆนิดเดียวครับ เต็มกรามเลยครับแล้วรีบรุกเกินไปครับดูครับ ด้วยความตกใจเลยครับแม่นี่ครับ โอ้โหดูครับดูท่าร่วงครับ นี่ครับจริงๆนอนฟังกรรมการนับถึง4
ครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเจอข้อซ้ายครับเจอข้อซ้ายไปบริเวณกกหูครับ ในขณะที่ตัวเองอัปเปอร์คัต
นี่ครับมาแบบอัตโนมัติจริงๆครับสัญชาตญาณของนักสู้ครับ ดูครับขนาดหมัดมันค้างอยู่ข้างหน้าครับโอ้เคาะสั้นๆนิดเดียวครับ เต็มกรามเลยครับแล้วรีบรุกเกินไปครับดูครับ ด้วยความตกใจเลยครับแม่นี่ครับ โอ้โหดูครับดูท่าร่วงครับ นี่ครับจริงๆนอนฟังกรรมการนับถึง4
ครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเจอข้อซ้ายครับเจอข้อซ้ายไปบริเวณกกหู
Winner by way of knockout, red corner.
และเป็นปกรณ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ One Punch Knockout น็อกยานิสมาซูนี่ไปได้ในยกแรก